แฮริเนตเซ็นเตอร์ ภูมิใจเสนอ ขั้นตอนการลบรอยสักด้วยสมุนไพรสูตรไต้หวัน การลบคิ้วหรือสีที่เขียนหรือที่สักลงไปในผิวนั้น เป็นขั้นตอนที่ยากที่จะทำการลบให้ออกจากผิวที่ทำการสักลงไป แต่ที่ Hairnet Center ของเรามีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ที่สามารถชักสีที่สักอยู่ในผิวหนังของเราให้หลุดลอยขึ้นออกมาได้อย่างสะอาดหมดจด โดยไม่ทำให้ผิวหนังของเราเป็นแผลเป็น ในปัจจุบันมีหลายวิธีที่จะทำการลบรอยสักนั้นได้ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนำเอาสีอื่นที่คล้ายสีผิวมาสักทับลงไปเพื่อให้ดูสีที่สักนั้นเลือนลางลง แต่ความเป็นจริงสีก็ยังอยู่ในผิวเช่นเดิม แต่ผลิตภัณฑ์สมุนไพรลบรอยสักของเราจะทำการลบเช่นเดียวกับการที่เราได้สักมา คือสักทับลงไปในรอยสักที่ต้องการลบ สีที่อยู่ในผิวเราจะละลายหลุดออกมา แล้วใช้สำลีเช็ดออก ถ้าเป็นสีสักโดยตรง สีจะถูกละลายออกมาโดยง่ายดาย แต่ถ้าเป็นหมึกจีนหรือหมึกในการเขียนแบบ สามารถลบออกได้เช่นกัน แต่จะต้องทำการลบซ้ำหลายๆครั้ง จึงจะออกจากผิวจนหมดจด